โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่คร่าชีวิตผู้คนนับล้าน ชนชาติเล็กๆ ที่เคยภาคภูมิว่าเป็นคริสเตียนกลุ่มแรกของโลก กลับต้องกลายเป็นเหยื่อของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นี่คือเรื่องราวของชาวอาร์เมเนียน ผู้ที่ศรัทธามั่นคงไม่เคยเปลี่ยน แต่กลับต้องเผชิญโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ อาร์เมเนียตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสองมหาอำนาจ ไบเซนไทน์และเปอร์เซีย ภูมิศาสตร์นี้ทำให้ดินแดนอาร์เมเนียถูกรุกรานและแย่งชิงตลอดเวลา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือศรัทธาในศาสนาคริสต์ ปีคศ 301 อาร์เมเนียประกาศให้คริสตศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ถือเป็นชาติแรกของโลกที่ทำเช่นนั้น อัตลักษณ์ของชาวอาร์เมเนียนจึงผูกติดกับความเป็นคริสเตียน และนี่เองที่กลายเป็นทั้งจุดแข็งและจุดเปราะบางของพวกเขา หลายศตวรรษต่อมา อาร์เมเนียถูกไบเซนไทน์และเปอร์เซียสลับกันปกครอง พวกเขาไม่เคยได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ชาวอาร์เมเนียนจำนวนมากถูกเกณฑ์เป็นทหารในกองทัพไบเซนไทน์ถึงขั้นมีจักรพรรดิและนายพลเชื้อสายอาร์เมเนียน แม้จะมีช่วงรุ่งเรือง แต่อาร์เมเนียก็ยังเป็นเพียงดินแดนกันชน และเมื่อจักรวรรดิไบเซนไทน์พ่ายแพ้แก่ออตโตมันในศตวรรษที่ 15 อาร์เมเนียส่วนใหญ่จึงตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน เมื่ออาร์เมเนียตกอยู่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมัน ชาวอาร์เมเนียนถูกจัดเป็นชนกลุ่มน้อย ที่ยังพอมีสิทธิด้านศาสนา และการใช้กฎหมายภายในชุมชนของตนเอง แต่ในความเป็นจริง พวกเขายังคงเป็นเพียงพลเมืองชั้นสอง สิทธิทางสังคมและการเมืองถูกจำกัด ในช่วงแรกทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหา แต่เมื่อเวลาผ่านไป จักรวรรดิออตโตมันเริ่มเสื่อมถอยในศตวรรษที่ 19 ดินแดนต่างๆ ทยอยแยกตัวเป็นเอกราช ความหวาดกลัวต่อการสูญเสียของผู้นำเติร์กก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จึงเกิดกระแสชาตินิยมเติร์กและการย้ำความเป็นอิสลาม ในสถานการณ์เช่นนั้น ชาวอาร์เมเนียนจึงถูกเพ่งเล็งจากหลายด้าน ด้านศาสนากลายเป็นจุดแตกต่างที่ชัดเจน พวกเขาเป็นคริสเตียนท่ามกลางมุสลิม จึงถูกมองว่าเป็นคนนอกอยู่เสมอ ในด้านเศรษฐกิจก็ยิ่งสร้างช่องว่าง หลายครอบครัวเป็นพ่อค้า นายธนาคาร และช่างฝีมือที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรทั่วไป ความรุ่งเรืองนี้กลับก่อให้เกิดความอิจฉาและความเกลียดชัง ด้านภูมิศาสตร์ก็ไม่เอื้ออำนวย อาร์เมเนียตั้งอยู่ริมชายแดนรัสเซีย ซึ่งเป็นคริสเตียนเหมือนกัน ทำให้ออตโตมันหวาดระแวงว่า หากเกิดสงคราม อาร์เมเนียอาจเลือกเข้าข้างศัตรู และสุดท้าย ด้านการเมืองก็ทำให้ความไม่ไว้วางใจปะทุหนักขึ้น มีกลุ่มชาตินิยมอาร์เมเนียนบางส่วน ที่ก่อตั้งกองกำลังติดอาวุธ แม้จะเป็นเพียงคนกลุ่มเล็ก แต่รัฐบาลออตโตมันใช้เป็นข้ออ้างว่าทั้งชาติคือผู้ทรยศ ดังนั้น ชาวอาร์เมเนียนจึงไม่ต่างจากแพะรับบาปของจักรวรรดิที่กำลังล่มสลาย และนี่คือเหตุผลที่ค่อยๆ ปูทางไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่จะตามมาในอีกไม่กี่ปีต่อมา
แล้วโศกนาฏกรรมก็มาถึง ในปี 1915 เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น จักรวรรดิออตโตมันอยู่ฝ่ายเดียวกับเยอรมนี และต้องทำศึกหนักกับรัสเซียที่แนวพรมแดนตะวันออก ท่ามกลางความหวาดกลัวและความระแวง รัฐบาลออตโตมันกล่าวหาว่าชาวอาร์เมเนียนคือผู้ทรยศที่อาจช่วยรัสเซีย แม้ความจริงแล้ว กลุ่มติดอาวุธจะเป็นเพียงคนส่วนน้อย แต่ข้อกล่าวหานี้ถูกใช้เป็นเหตุผลทางการเมืองเพื่อกำจัดทางชาติ 24 เมษายน 1915 วันอาทิตย์สีแดง ผู้นำ ปัญญาชน และนักการเมืองอาร์เมเนียนกว่า 200 คนในกรุงอิสตันบูลถูกจับกุมและประหาร นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าการกวาดล้างได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น รัฐบาลออตโตมันประกาศมาตรการ ย้ายถิ่น โดยอ้างว่าเพื่อความมั่นคงในแนวรบ เริ่มจากชุมชนอาร์เมเนียนใกล้ชายแดนรัสเซีย ซึ่งถูกมองว่ามีแนวโน้มสมคบกับศัตรู จากนั้นมาตรการก็ขยายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ทั่วจักรวรรดิ เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจจะเข้าไปสั่งชาวบ้านให้เก็บของภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก่อนจะถูกกวาดต้อนเพื่อย้ายไปยังทะเลทรายในซีเรีย แต่ปลายทางนั้นไม่มีที่พักพิง ไม่มีเสบียงอาหาร และไม่มีแหล่งน้ำ ผู้คนนับแสนล้มตายกลางทางจากความหิว ความเหนื่อยล้า และโรคร้าย ครอบครัวจำนวนมากถูกพรากจากกัน ผู้หญิงถูกละเมิด และผู้สูงอายุถูกปล่อยให้ตายเพราะไม่อาจเดินต่อไปได้ นี่คือการเดินทางแห่งความตาย ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ และการเสียชีวิตไม่ได้มาจากการอพยพเท่านั้น ในหลายเมือง กองทัพออตโตมันยังลงมือสังหารหมู่โดยตรง บางหมู่บ้านถูกเผา ผู้คนถูกฆ่าทิ้งกลางทุ่ง หรือถูกจับโยนลงแม่น้ำเพื่อไม่ให้เหลือร่องรอย เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อหน้าโลก นักการทูตอเมริกัน มิชชันนารี และนักข่าวตะวันตกต่างส่งรายงานออกไป บรรยายอย่างชัดเจนว่านี่คือการทำลายล้างทั้งเผ่าพันธุ์ ภาพการเดินทางแห่งความตายและการสังหารหมู่ ถูกเล่าต่อไปยังสำนักข่าวในยุโรปและอเมริกา หลายประเทศได้ออกประณามแค่ถ้อยคำ เพราะในขณะนั้นกำลังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มหาอำนาจตะวันตกต่างทุ่มกำลังทั้งหมดไปกับการสู้รบ โศกนาฏกรรมของชาวอาร์เมเนียจึงถูกปล่อยให้ดำเนินต่อไปโดยไร้การแทรกแซง ผลลัพธ์ก็คือ ชาวอาร์เมเนียนกว่าล้านคน จากประชากรราว 2 ล้านคน ถูกสังหารหรือเสียชีวิตโดยการอพยพบังคับภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ผู้รอดชีวิตจำนวนมากต้องอพยพออกจากบ้านเกิด กระจัดกระจายไปทั่วโลก บางส่วนไปอยู่ในรัสเซียและคอเคซัส บางส่วนหนีไปตะวันออกเช่นซีเรียและเลบานอน อีกจำนวนไม่น้อยเดินทางต่อไปยังยุโรปและอเมริกา เกิดเป็นชุมชนพลัดถิ่นอาร์เมเนียนที่ใหญ่และแข็งแกร่งจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจากไปทั้งหมด ชาวอาร์เมเนียนบางส่วนยังคงอาศัยอยู่ในดินแดนที่รัสเซียเข้ามาครอบครองในช่วงสงคราม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นอาร์เมเนียโซเวียต ภายใต้สหภาพโซเวียต และนี่คือรากฐานของประเทศอาร์เมเนียนในปัจจุบัน ส่วนถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวอาร์เมเนียนในอานาโตเลียตะวันออก กลายเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เมืองสำคัญในประวัติศาสตร์ เช่นวาน และอานี ไม่ได้กลับคืนมา และประชาชนที่ถูกขับไล่ก็ไม่อาจหวนกลับสู่บ้านเกิดเหล่านั้นได้เลย
แม้หลักฐานมากมายจากรายงานของนักการทูต ภาพถ่ายของมิชชันนารี และบันทึกจากพยานร่วมสมัย จะยืนยันชัดเจนว่านี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่หลังจากจักรวรรดิออตโตมันล่มสลาย และสาธารณรัฐตุรกีถือกำเนิดขึ้นในปี 1923 รัฐบาลตุรกีซึ่งเป็นผู้สืบทอดออตโตมัน ก็ยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น ตุรกีอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงโศกนาฏกรรมของสงคราม ที่ทุกฝ่ายต่างมีผู้เสียชีวิต ไม่ใช่การกำจัดชนชาติใดชนชาติหนึ่งโดยเฉพาะ สำหรับชาวอาร์เมเนียน การปฏิเสธนี้เจ็บปวดไม่แพ้โศกนาฏกรรม เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่เพียงชีวิตของบรรพบุรุษถูกพรากไป แต่แม้กระทั่งความจริงและการยอมรับก็ยังถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 อาร์เมเนียได้เอกราชขึ้นมาอีกครั้ง แต่ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นทันที ดินแดนบน Nagorno Karabakh ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวอาร์เมเนียนคริสเตียน กลับถูกจัดให้อยู่ภายใต้การปกครองของอาเซอร์ไบจาน ซึ่งเป็นมุสลิมตั้งแต่สมัยสตาลิน ชาวคาราบักจึงเรียกร้องแยกตัวออกจากอาเซอร์ไบจาน และขอรวมเข้ากับอาร์เมเนีย ทำให้อาเซอร์ไบจานไม่อาจยอมรับได้ ความขัดแย้งจึงปะทุเป็นสงครามเต็มรูปแบบ สงครามครั้งแรกปี 1991 จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายอาร์เมเนีย พวกเขาสามารถควบคุม Nagorno Karabakh ได้เกือบทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้น นานาชาติก็ยังถือว่าคาราบักเป็นของอาเซอร์ไบจาน การครอบครองของอาร์เมเนียจึงเป็นเพียงอำนาจโดยพฤตินัย ไม่ใช่สิทธิ์โดยกฎหมาย และเมื่อถึงปี 2020 อาเซอร์ไบจานที่ร่ำรวยจากน้ำมัน พร้อมด้วยการสนับสนุนด้านอาวุธที่ทันสมัยจากตุรกีและอิสราเอล ได้เปิดฉากโจมตีอีกครั้ง ยึดดินแดนกลับคืนได้จำนวนมาก จากนั้นในปี 2023 ความรุนแรงก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ชาวอาร์เมเนียนในคาราบัก หลายแสนคนต้องอพยพหนีออกมา เสมือนประวัติศาสตร์แห่งการพลัดถิ่น หวนกลับมาทำลายพวกเขาอีกครั้ง ประวัติศาสตร์ของชาวอาร์เมเนียน คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยศรัทธา ความสูญเสีย และการพลัดถิ่น จากชาติแรกที่รับคริสตศาสนา สู่เหยื่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และความขัดแย้งจนถึงปัจจุบัน นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของชนชาติหนึ่ง แต่คือเครื่องเตือนใจแก่มวลมนุษย์ว่า เมื่อความเกลียดชังได้ปล่อยให้ลุกลาม มวลมนุษยชาติทั้งหมดคือผู้ที่ต้องสูญเสีย
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ